สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอา หนังสือเลขทิพย์ มาให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะคะ เลขเด็ดจากหนังสือเลขทิพย์ งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเอาหนังสือเลขทิพย์มาให้ดู เลขฝัน อันนี้เป็นเลขหน้าปกนะคะ เลขเด่นของหน้าปก เลขทิพย์ และก็อันนี้ก็เป็นเลขเด่นของ หน้าปกหนังสือลอตเตอรี่ไทย เด่นหนึ่งกับสอง หรือท่านชอบตัวนี้ไหม มาดูภาพหน้าปกที่เด่นที่สุดนะก็คือภาพพระพุทธรูป มีหนึ่งเดียวใน ปกหนังสือเลขทิพย์นะคะ แอดก็เลยชอบเลขหนึ่ง หนึ่งอะไรเนี่ย ภาพนี้เป็นหนึ่งอะไร นะคะ อันนี้ก็มาหนึ่ง ส่วนภาพ ส่วนเลขหน้าปกนั้นเด่น ห้านะคะ มาดูหวยลาวค่ะ หวยลาว หวยลาวงวดวันที่ งวดวัน ที่สอง นะคะที่ห้า ที่เจ็ด ที่เก้าที่สิบสองสิบสี่ อันนี้เป็นหวยลาวนะคะ มาดูเลขลิงน้อยนะคะ ปะทะกับลูกจันทร์ ลิงน้อยให้มาสามกับสอง ส่วนลูกจันทร์ให้มาหกกับห้า ลิงน้อยให้มาสองสามสองห้าสองหก แล้วก็กลับ ส่วนแม่ลูกจันทร์ให้ ห้าสองห้าสามห้าหก หกสองหก สามหกห้า เลขสามตัว แม่ลูกจันทร์ให้ เด่นล่างนะคะ เด่นล่างให้เด่นสี่กับหก ส่วนลิงน้อยให้เด่น ห้ากับแปด ได้มาแบบนี้นะคะหกชุด ท่านชอบไหม ถ้าท่านไม่ชอบ ตรงที่ ลูกจันแม่ลูกจันกับลิงน้อยปะทะกันนี่ท่านไม่ชอบก็ผ่าน หรือท่านชอบแต่ลิงน้อยก็ได้ จุดเลิกกระทบดาวนะคะ เรามาดูเลขของแม่ลูกจันทร์นะคะ ในเมื่อท่านได้ชมตัวนี้แล้วนะคะให้ท่าน คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะว่า ท่านชอบตัวไหน กรุณาคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ท่านชอบตัวไหน หรือท่านไม่ชอบท่านก็ คอมเมนต์มานะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านก็ได้นะคะ อันนี้เลขถ้ามาศูนย์นะคะนี่ ถ้ามาศูนย์ก็มีศูนย์อะไรบ้างมีสิบมีสามสิบ นี้ ถ้ามาสองก็ตัวนี้ ถ้ามาสามก็ตัวนี้ อันนี้เอามาให้ดูแค่ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น แม่ลูกจันทร์ให้ เหนือให้เด่น หกกับห้านะส่วนเลขล่างให้เด่น ของแม่ลูกจันทร์นะ เลขล่างให้เด่นสี่ นะคะ ให้เด่นสี่ กับหก ของแม่ลูกจันทร์ให้เด่นสี่กับหก นี่เลขล่างให้เด่นสี่กับหก ลิงน้อยให้เด่นห้ากับแปด เรามาดูเลข ของ อาจารย์เสมาออมสิน ดีเดย์กับชีปะขาวนะคะ ชีปะขาวให้มาเนี่ย ห้าหกสอง พิจารณาเอาค่ะ แถวนี้ก็มีหนึ่งแถวนี้ก็มีหนึ่งแถวนี้ก็มีหนึ่ง เลขดีเดย์ ดีเดย์แปด แรงสมอง อันนี้เป็นเลขร้อยมาลัยนะคะ เจ็ดมาเจ็ด ถ้ามาแปดก็มาห้าแปด อันนี้ถ้ามาแปดนะคะ มาดูเลขลิงน้อย วันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลิงน้อยเด่นสาม กับสองนะคะ เอามาใส่กันก็เป็นหนึ่ง สาม สอง เจ็ด หก สามนะคะส่วนเลขล่างให้มา ห้ากับแปด นี่ค่ะเลขล่าง ให้มาห้ากับแปด นี้เป็นเลขลิงน้อยนะคะ เด่นใต้ให้มาห้ากับแปด ได้มาก็แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นบนของลิงน้อย เลขในฝัน ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลขลิงน้อย ใต้เด่นห้ากับแปดนะคะลิงน้อยเด่นห้ากับแปด ชีปะขาวก็ เด่นห้าเหมือนกัน ร้อยโทก็ มาดูเลขร้อยโทนะคะ นี่ค่ะ ใต้ก็เด่นแปดนี่ค่ะแปด ควันหลง สีดาว โพดำเสนอ ส่วนมากจะมีหนึ่งนะคะเนี่ย บันเทิง อันนี้ของจุกบางจากนะคะ ท่านชอบไหมจุกบางจากนี่ ปลุกมาแปดเหมือนลิงน้อยเลยค่ะ ถ้าท่านไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อันนี้เอามาให้ดูแค่เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะคะ ไม่ชอบงวดนี้งวดหน้าก็ เอาไปเสี่ยงใหม่ งวดนี้ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยงก็ไม่เป็นไรนะคะ ท่านไม่ชอบท่านต้องผ่านนะคะ แต่ว่ากดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ อันนี้แอดชอบดูแต่เนี่ยค่ะ ชอบดูแต่เจ้าพ่อระฆังทอง งวดที่แล้วก็เข้านะคะแปดสามสามแปดนี่แหละ เจ้าพ่อระฆังทอง อาจารย์ยามสามตา อาจารย์ยามสามตานะคะ หน้านี้เป็นหน้าไฮไลท์นะคะ หกหก ก็มาสามเหมือนลิงน้อยเนาะ เลขล่าง อันนี้เป็นเลขสรุปของหนังสือเลขทิพย์นะคะ สรุปแล้ว เด่นสองนะคะ สรุปแล้วเด่นสองรอง หก เด่นสองรองหกนะคะ ลิงน้อย สอง มีสองอะไรบ้าง ลิงน้อย ลิงน้อย มีสองอะไรบ้าง เด่นสองรองหก ไม่ใช่ลิงน้อย อันนี้เลขลิงน้อย นะคะ เลขสรุปของ หนังสือเลขทิพย์นะคะ เด่นสองรองหก ค่ะสอง หก ท่านชอบไหม หนังสือเลขทิพย์ งวดประจำวันที่ สิบหก งวดประจำวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งมาสี่ อาจารย์ สองมาเจ็ด สองมาเจ็ดอาจารย์แล้วก็ นี่จ้ะ หกก็มาเจ็ด นะ ก็เลยมาเป็นตัวนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่กดไลค์กดติดตาม ใครกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านโชคดีนะคะ ให้ท่านถูกหวยถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ท่านจงโชคดี โชคดีนะคะ ให้ถูกให้ท่านถูกรางวัล นะคะ กดไลค์กดติดตามให้หน่อยจ้า กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ ขอให้ท่านจงโชคดี นะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านนะคะเพราะว่ามี ปีหนึ่งก็มีหลายครั้งนะคะ มีหลายครั้ง งวดนี้ท่านไม่ชอบ ก็ เอาไว้งวดหน้าก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ